ในฐานะคนที่เคยไปเที่ยวมัลดีฟส์มาแล้ว ขอบอกเลยว่าทะเลไทยก็สวยไม่แพ้มัลดีฟส์เลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว1ใน3เกาะยอดนิยมของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทะเลสวย น้ำใส ดำน้ำดูสัตว์น้ำและปะการังได้สบายๆเลย อาทิตย์ตกสวยมาก นักท่องเที่ยวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติก็นิยมมาที่เกาะนี้กันครับ ก็คือ Koh Tao นั่นเอง ใกล้ๆกันกับ Koh Tao ก็จะมีเกาะพะงัน เกาะสมุย ทั้ง3เกาะนี้จะอยู่ในละแวกเดียวกันครับ สามารถนั่งเรือถึงกันได้ สำหรับเกาะสมุยเราเคยพาไปแล้วครั้งหนึ่ง สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปเกาะสมุยนะครับ เกาะสมุยก็สวยเหมือนกัน น้ำใส หาดทรายสวย กิจกรรมเยอะมาก ส่วนที่ Koh Tao จะต้องเดินทางมาที่เกาะด้วยเรือเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะมาจากสุราษฎร์ธานี ชุมพร หรือเรือที่เชื่อมระหว่างเกาะพะงันและเกาะสมุยครับ จริงๆแล้วทริปนี้เราตั้งใจจะไปลำปาง แต่มีเหตุน้ำท่วมเสียก่อน จึงต้องเปลี่ยนแผนกระทันหัน สายการบินบางกอกแอร์เวย์น่ารักมากเลยครับ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องตั๋วเครื่องบิน โทรติดง่ายมากๆ ตอนนี้นกแอร์ยังบินสะอาดเส้นทางกรุงเทพสุราษฎร์ปกติไหมครับ อ๋อ ไม่ได้มีการยกเลิกเพราะน้ำท่วมอะไรใช่ไหมครับ
ครับผมตอนนี้ก็ตรวจสอบดูครับยังมีการเดินทางตามปกติอยู่นะครับ
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปจองหน้าเว็บไซต์
มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ไม่มีครับ โทรติดเร็วมากเลยครับ
ครับ ครับผมขอบคุณที่ใช้บริการสายการบินนกแอร์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โทรติดเร็วมาก
สุดยอดมาก ดีนะยังมีแบบว่า call center ให้เราติดต่อ
ใช่ เราเคยโดนสายการบินที่โทรติดต่อไม่ได้ต้องคุยกับหุ่นยนต์แล้วมันไม่รู้เรื่องอ่ะ มันทำให้ร้อนใจ แต่ว่าอันนี้ดี ถ้างั้นเราก็ไปสุราษฎร์แล้วแน่นอนละ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาโรงแรมเอา เย่เย่เย่ดีจัง
Journey to the sky, travel to the world, explore to paradise. Tiew_tootoo_taitai ไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสันค้นหาความสุข
ถึงสนามบินสุราษฎร์ธานีแล้วจ้า
อากาศดีมากวันนี้
ใช่ฝนไม่ตกเลย
ฝนไม่ตกแดดกำลังดี
แล้วก็พอออกมาจากผู้โดยสารขาเข้าแล้ว ก็จะเจอพวกที่เช่ารถเช่าเรือเต็มไปหมดเลย ถึงแม้ว่าใครที่ไม่ได้เช่ามาล่วงหน้าก็สามารถมา
ซื้อหน้างานได้
ซื้อหน้างานได้ก็จะมีคนยืนถือป้ายนะ หรือไม่ก็เดินเอาตามบูธพวกนี้เลย
ใช่
มีทั้งแบบรถจากสนามบินแล้วก็ไปต่อเรือ หรือจะไปต่อเรือเองที่ท่าเรือก็ได้
ใช่
แต่ว่าเราซื้อของอะไรมานะอันนั้นนะ
ลมพญา
ลมพญาแบบไป Koh Tao เนาะจะมีรถมารับที่สนามบินแต่ว่าของเราที่จองมาเมื่อกี้เขาบอกว่า
ใช่
จะต้องไปเปลี่ยนเรือหนึ่งรอบที่เกาะพะงัน
ที่เกาะพะงัน
แต่ว่าค่าเรือก็คือรวมหมดแล้วไม่ต้องเสียเพิ่ม
รวมกันหมด ใช่
แล้วก็พอเราไปเช็คอินก็จะได้อันนี้มา เขาจะให้ติดได้ตั๋ว
นี่ได้ตั๋ว
แล้วก็ที่ติดหน้าอกสัมภาระเอาขึ้นได้คนละ2ใบเขาก็จะให้แท็กสัมภาระมา
แล้วก็ได้สติกเกอร์ นี่นั้นเป็นแบบนี้ติดที่กระเป๋าเรา
เขาไปติดกระเป๋าได้เลยจ้า แล้วก็เดี๋ยวเรานั่งเล่นสนามบินรอเขามาเรียกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบนเรือแล้วก็บนรถให้ดูว่าเป็นยังไง
เป็นยังไง
เจ้าอื่นก็จะมีอะไรบ้างอะ
มี
ราชาเฟอร์รี่
ซีทรานสเฟอร์รี่
ซีทราน
รวมกันสองอัน
พันทิพย์ ก็มีเยอะอยู่นะถึงแม้ว่าไม่ได้ซื้อมาล่วงหน้าก็มาซื้อตรงนี้เอาก็ได้ เขามาเรียกขึ้นรถแล้วจ้า
กำลังไปรถบัสกัน
ก็เดินตามเขาไปเลย
ใช่
เขาบอกว่านั่งรถจากสนามบินไปท่าเรือดอนสักประมาณ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง
ต่างอำเภอ
ใช่
Tiew_tootoo_taitai ไปด้วยกัน
อยู่บนรถบัสแล้วจ้า
รถดีอยู่นะ
สุขของเธอและฉันเดินทางกันไปตามความฝัน
เขาถอยรถเข้ามาในท่าเรือเลย
จ้า ถึงแล้วจ้าเรามาถึงท่าเรือดอนสักสุราษฎร์เรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องเดินเข้าไปในท่าเรือรถนี้ก็จะถอยเข้ามา
ใช่ ใช่
แล้วเราก็ลงรถแล้วก็ลงเรือ
โคตรดีอ่ะ <laughs>
ดีถอยเข้ามาไกลมาก
วันนี้ทะเลดูเงียบมากนะ เดี๋ยวดูกันว่าบรรยากาศจะไปถึงแล้วเป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่บนเรือกันแล้วจ้า เรือดีมากนะบอกเลย มีทั้ง ที่นั่งที่เป็นแอร์แล้วก็ด้านบนเป็น open air มีห้องน้ำสะอาดมากแล้วก็มีที่ขายของด้วย คนเต็มเลยจ้าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวต่างชาติ
เรือบริษัทที่เรามาจะมีอยู่2แบบเนาะก็คือเรือใหญ่ๆแบบนี้กับเรือสปีดโบ๊ทลำเล็ก ขาไปเรานั่งเรือใหญ่ ขากลับเรานั่งสปีดโบ๊ทลำเล็กเนาะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมาให้ดูความแตกต่างว่าเรือ2แบบต่างกันยังไงแต่ว่าในตารางเดินเรือเขาจะมีบอกอยู่ว่า
เป็นเรือเล็กหรือสปีดโบ๊ท
รอบไหนเรือใหญ่รอบไหนเรือเล็กเนาะ เรือนิ่งมาก เงียบด้วย
คลื่นไม่มีเลยดีมาก
เงียบด้วย
ผิดกับสิ่งที่เราคิดไว้เลยว่าจะต้องเจอลมมรสุมเตรียมกันมาแบบว่า
อันนี้นอนหลับไปตื่นหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> บนเรือขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะมีดาดฟ้าเนาะ
ใช่มีชั้น 2 แล้วก็ชั้น3อากาศดีมากวันนี้
สวยมาก นอนหลับต่อ
Journey to the sky.
Travel to the world. Explore the paradise. เที่ยวทูทูไทยไทยไปด้วยกันเดินทางไปแบบมีสีสัน ค้นหาความสุขของเธอและฉัน เดินทางกันไปตามความฝัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่
เกาะสมุยจ้าเรือจะมาจอดพักที่เกาะสมุยส่งผู้โดยสาร สถานีต่อไปก็คือเกาะพะงัน คนที่จะไปเกาะพะงันและ Koh Tao ต่อก็นั่งอยู่บนนี้ก่อน สมุยน้ำใสมากอะ
น้ำใสมากวันนี้อากาศดีมาก
น่าแวะมากอะ
เดินทางไปแบบมีสีสัน ค้นหาความสุขของเธอและฉัน
ตอนนี้ถึงเกาะพะงันแล้วจ้า แล้วก็ลงมาจากเรือก่อน แล้วก็ขึ้นเรือลำถัดไปที่ไป Koh Tao
ใช่ เดี๋ยวไปต่อ
เมื่อกี้เขาบอกว่าลำข้างๆนี่แหละ เดี๋ยวรอขึ้น ไปหาที่นั่งก่อน
แดดดีมาก
ทะเลสวยมากเหมือนเกาะสมุยเลย
ใช่ และตอนนี้เรากำลังอยู่บนเรือที่กำลังจะไป Koh Tao กันจ้า
เปลี่ยนเรือเรียบร้อยแล้ว เรือก็คล้ายๆกันเนาะ
ใช่ เข้ามาแอร์เย็นฉ่ำเลย
จากเกาะพะเงาไป เอ้ยพะเงา
เกาะอะไรนะ
<laughs> จากเกาะพะงันไป Koh Tao ก็ประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆ เดี๋ยวเราหลับต่อ เพราะว่าเรือนี้มันนิ่งมาก
Have fun on the beach.
ถึงท่าเรือ Koh Tao เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำใสแดดดีมาก
อากาศดีมาก
ตอนนี้เรากำลังจะไปรีสอร์ทกันจ้า รถมารับแล้ว
พอมาลงท่าเรือปุ๊บก็มองหารถได้เลย เอ้ยไม่ใช่มองหารถ มองหาป้ายโรงแรม แล้วก็มาเดินตามคนโรงแรมมาแล้วเขาก็จะพามาขึ้นรถ ของโรงแรมอื่นๆก็มีนะ เป็นรถแบบเดียวกัน ไปที่โรงแรมกันจ้า
Journey to the sky. Travel to the world. Explore to paradise. เที่ยวทูทูไทยไทยไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสัน ค้นหา
เช็คอินเสร็จแล้วจ้า เช็คอินเสร็จเขาก็จะพาไปที่ห้อง แล้วก็ก่อนไปห้อง ขอยืมอันนี้มาด้วย เสื้อชูชีพ แล้วก็อะไรนะ หน้ากากดำน้ำเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ เพราะว่าตรงห้องเรามันสามารถเดินต่อไปที่ชายหาดได้ใช่ปะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองดำน้ำดูก่อนถ้ามันไม่น่ากลัวมาก
เที่ยวทูทูไทยไทยไปด้วยกัน เดินทาง
มาถึงห้องแล้วจ้า มีอันนี้เป็นห้องใช่ไหมมีระเบียง2ชั้นแล้วก็บันไดลงไปถึงข้างล่างเลย
สวย ใช่
แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าว่ายน้ำได้ดำน้ำได้ รวมๆดีกว่ามัลดีฟส์อีกนะเนี่ย
ใช่จริงๆจุดเนี้ยเขาบอกว่าด้านหน้าห้องเราอ่ะเป็นจุดที่มีเต่าที่อายุเยอะๆอยู่ด้านหน้าซึ่งเรือดำน้ำมาดำกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ เราก็ดำไปจากตรงนี้ได้นะ
ไปได้เลยใช่ โคตรเจ๋งอ่ะ
ก็ตรงโน้นจะเป็นโขดหินที่คนมานั่งเล่นกัน
ไม่ใช่
คนที่ไม่พักโรงแรมมาได้ปะ
มาได้สำหรับคน
มาได้ มาพักมาเล่นบนโขดหินนี้หรือไปหาดทรายตรงนั้น
เที่ยว Tiew_tootoo_taitai ไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสัน ค้นหาความสุขของเธอและฉัน เดินทางกันไปตามความฝัน Journey to the sky, travel to the world, explore to paradise. เที่ยว Tiew_tootoo_taitai ไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสัน
โรงแรมที่เราพักจะอยู่แถวแถวชาร์คเบย์หรืออ่าวฉลาม บริเวณนี้จะมีเต่าตัวใหญ่ๆ นักท่องเที่ยวมักจะมาว่ายน้ำและดำน้ำเพื่อดูเต่าบริเวณนี้กัน
Have fun on the beach. Good time in the city. Fresh and fun.
ในโรงแรมมีร้านอาหาร มีชายหาด มีหน้าผา มีครบทุกอย่าง ถ้าใครจะมาก็ลองเช็คใน แอปต่างๆก่อนนะว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าในแอปแพงก็โทรมาจองกับโรงแรม
ใช่ ว่าไหนจะถูกกว่ากันนะ
แต่บางทีถ้าเราใช้คูปองส่วนลดในแอป บางทีมันมีก็อาจจะได้ถูกกว่า ต้องลองเปรียบเทียบเยอะๆ ตอนเราจองเราก็ลองกดคูปองลองนู่นลองนี่แล้วเราก็เปรียบเทียบจนได้วิธีที่ถูกที่สุดก็ค่อยจองมา ดูสิ ข้างล่าง
วิวสวยมาก
ดีมาก ระหว่างวันก็จะมีทัวร์
ใช่
มาดำน้ำดูเต่าใกล้ๆโรงแรมเรา
เมื่อ
เพราะว่าที่เราดูรีวิวมาก็คือหลังโรงแรมเราอ่ะจะมีเต่าแบบอายุเยอะๆนะ
ต่อ อายุเยอะๆใช่
ที่อยู่ตรงนี้เป็นประจำแล้วทัวร์เขาก็จะมาลงเพื่อดำน้ำดูเต่า เราลืมยืมเรือเขาไปได้ไหม มันเรียกว่าเรืออะไรนะ
เขา แคนู
แคนูใช่ไหม
ใช่คายักหรือแคนูอะไร
ไม่รู้อะเรือพลาสติกอะ
ใช่
แล้วก็ว่าพายไปใกล้ๆก่อนแล้วค่อยดำได้ปะ
ใช่
เที่ยว Tiew_tootoo_taitai ไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสัน
และทุกครั้งที่เราเดินไปที่ห้องพักของเรา <coughs> ก็จะเหมือนออกกำลังกาย เพราะว่ามันเดินลงไปไกลมาก
เอาไง
ขาลงไม่เท่าไหร่ แต่ว่าขาขึ้น จะค่อนข้างเหนื่อย เดี๋ยวลงไปพายเรือแคนูกันจ้า ต้องเดินลงบันไดตรงนี้ลงไป ไปแล้วจ้า อันนี้ลงมาจากหลังห้องเรา หลังห้องเราก็จะมีโขดหินแบบนี้ อากาศดีมากเลยอ่ะ ถ้าใครกลัวแดดก็สักประมาณ
เวลานี้
4 โมงเย็น 5 โมงเย็นเนาะ ก็ยังพายได้อยู่ แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะให้เช่าเรือแคนูถึงแค่
6 โมง
6 โมงเย็น
ก็จะมืด
ชั่วโมงละเท่าไหร่นะค่าเรือ
250
250 ทำภารกิจหาเต่า จะเจอเต่าไหม ตามกลุ่มนักท่องเที่ยวไป
ค้นหาความสุขของเธอและฉัน
ตรงโน้น
เดินทางกันไปตามความฝัน Have fun on the beach, good time in the city, fresh and fun along the way. Amazing Thailand เที่ยวทั่วไทยไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสัน
เมื่อกี้เห็นเต่าไหม
เห็นตัวใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่กว่าตัวเราอีกอะใหญ่มาก
แต่ว่าต้องว่ายตามไปเรื่อยๆเนาะไม่ได้อยู่กับที่
แล้วก็เห็นแล้วข้างล่างอะมันมีพวกอะไรอะแพลงก์ตอนหรืออะไรพวกเนี้ยที่เป็นต้นไม้อะเต่ากินพวกนั้น
อ๋อ แต่ว่าไม่ได้หนีคนใช่ไหม
ไม่หนีคนแล้วก็ปลาเยอะมากปลามาล้อมเต่า
เสียดายจังไม่ได้เอากล้องที่มันถ่ายใต้น้ำมาได้อะ ถ้าลงน้ำจากโรงแรมเราแล้วก็พายเรือมาหรือเดินมาเลาะริมทะเลมาก็จะเจอ
บาร์
บาร์อันนี้
บาร์ลับอันหนึ่ง
บรรยากาศดีมาก คนก็จะมานั่งกันบนโขดหินนี้ แต่คนที่ไม่ได้พักโรงแรมก็มาได้นะ
ใช่
เหมือนเขาจะต้องขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เดินลงมา
Tell me to the sky, travel to the world, explore to paradise. Amazing Thailand เที่ยวทั่วไทยไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสัน ค้นหาความสุขของเธอและฉัน เดินทางกันไปตามความฝันด้วยกัน
อาหารเช้ากันจ้า เป็นอาหารไทยๆนะ ผัดกะเพราอร่อยมาก 2 จานแหละ
Exploring new places, the smell of the ocean, finding the cloud of sky, chasing our dreams together. ท่องเที่ยวไปด้วยกันสัมผัสลมทะเล
เดี๋ยวกินอาหารเสร็จเราจะพาไปที่ท่าเรือ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเรืออีกแบบหนึ่งที่ต่างจากแบบที่เรามาต่างกันเยอะไหม
ได้เวลากลับกันแล้วจ้า ตอนนี้เรานัดรถไว้ 9:30 เพื่อจะไปส่งที่ท่าเรือนะครับ
นี่เหมือนเป็นอนุสาวรีย์ ที่ทุกคนต่อเรือมาแล้วใช่ไหม มันจะมีสติกเกอร์ใช่ปะของทุกคนก็จะมาติดเพดาน
ท่องเที่ยวไปด้วยกันสัมผัสลมทะเลกับฉันเที่ยวทั่วไทยไปตามฝัน We'll dance under stars.
ถ้าใครมารอขึ้นเรือหรือมาเที่ยว one day trip ในระหว่างรอก็มีที่เที่ยวใกล้ๆท่าเรือให้เราได้เดินเล่นกันนะ มีหลายร้านเลย นี่
Traveling in the sunshine, let's go to worldwide, finding our paradise.
ตอนรอเรือก็ มาเที่ยวที่ริมหาดตรงท่าเรือได้เนาะ มีร้านอาหารเต็มเลย ร้านนวด
คาเฟ่
เออ
เยอะเลย
แล้วก็มีชายทะเล จริงๆ ถ้าใครมาเที่ยวแบบ one day trip ในนี้มันก็มีที่เที่ยวเยอะนะในเกาะ
ตามหาดต่าง
แต่ว่าต้องเช่ารถหรือไม่ก็มีรถประจำทางปะ
ๆ ไม่แน่ใจ แล้วก็แนะนำเช่ามอเตอร์ไซค์ไปตามหาดต่างๆ
ขึ้นเรือแล้วจ้า ลำเล็กจริง
ขากลับเรากลับด้วยสปีดโบ๊ท ตรงเลยนะครับ จาก Koh Tao แล้วก็ขับไปที่
สุราษฎร์
สุราษฎร์เลย
ไม่ต้องแวะ
ไม่ต้องแวะ
แต่ว่ามันจะ นิ่งเหมือนตอนที่เรามาไหมเดี๋ยวมาดูกันอีกที
และที่สำคัญต้องลุ้นว่าอากาศระหว่างทางจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยจ้า
ลมทะเลกับฉันเที่ยวทั่วไทยไปตามฝัน We'll dance under stars.
Traveling in the sunshine, let's go.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ไปสนามบินใช่ไหมคะโอเค
ใช่ครับ
เดินรอฝั่งนู้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีรถบัส มาส่งนะคะ
เย้อากาศเราปลอดภัยมาก
ใช่เรือนิ่งมากเลยนะนึกว่าเรือลำเล็กมันจะโคลงเคง
ใช่
หลับได้ตลอดทาง
แล้วก็ไม่มีคลื่นเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าถ้าวันที่มีขึ้นเรืออาจจะโคลงเคงกว่านี้เล็กน้อยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสต่อเพื่อไปสนามบิน เป็นคนละท่าเรือกับตอนที่เรามาเนาะ ถ้าตอนมาคือท่าเรือ
ดอนสัก
ดอนสักแต่ว่าขากลับเป็นท่าเรืออะไรไม่รู้อ่ะ
ของลมพญาเลย
อ๋อของเขาเองเหรอ
ในเมืองสุราษฎร์
ท่องเที่ยวไปด้วยกันสัมผัสลมทะเลกับฉัน Tiew_tootoo_taitai ไปตามฝัน We'll dance under stars.